ก่อนที่ฉันจะตอบกระทู้ถามนะคะขออนุญาตเล่าที่มาของกรณีอุเทนถวายนะคะสำหรับท่านสมาชิกอีกหลายๆท่านที่อาจจะไม่เข้าใจที่มาที่ไปว่าทำไมอยู่กันมานานแล้วอยู่มาวันหนึ่งถึงวันนี้เนี่ยทางอวถึงต้องเรสประเด็นเรื่องของการย้ายสถานที่ขึ้นมานะคะความเป็นมาของเรื่องอุเทนถวายก็คือ อุเทนถวายเนี่ยได้เช่าที่ดินจากจุฬาเพื่อใช้เป็นที่ตั้งวิทยาเขตตั้งแต่ปี 2478 นะคะและสัญญาเช่าเนี่ยสิ้นสุดลงเมื่อปี 2546 ค่ะแล้วจุฬาได้แจ้งไม่ต่อสัญญาในปี 2547 นะคะ และได้ทำบันทึกข้อตกลงในการขนย้ายและส่งมอบพื้นที่คืนให้แก่จุฬา ในปี 2548 นะคะซึ่งในปี 2548 ทางอุเทนถวายได้ขอต่อสัญญาเช่ากับจุฬาอีก1ปีนะคะตั้งแต่ตุลา 48 ถึง กันยา 49 และในปี 49 จุฬาได้มีหนังสือแจ้งให้อุเทนถวายกำหนดเวลาส่งมอบพื้นที่คืนและชำระค่าใช้ประโยชน์ค่ะ ปีถัดมาปี 50 นะคะจุฬาได้มีหนังสือถึงสำนักงานอัยการสูงสุดเพื่อให้ดำเนินการตามมติครม.นะคะเพื่อพิจารณาชี้ขาดข้อพิพาทดังกล่าวนะคะและกยพ.ในฐานะคณะกรรมการพิจารณาชี้ขาดในการประชุมเมื่อเดือนพฤศจิกายน 52 ได้มีมติตัดสินชี้ขาดให้อุเทนถวายขนย้ายและส่งมอบพื้นที่คืนตั้งแต่ 1 ตุลา 49 เป็นต้นไปค่ะ ต่อมา กันยา 56 นะคะอีก 7 ปีต่อมาทางอุเทนถวายได้ยื่นฟ้องต่อศาลปกครองกลางขอให้ศาลมีคำสั่งเพิกถอนมติชี้ขาดของกยพ.และศาลปกครองกลางได้มีคำพิพากษาในปี 59 พิพากษายกฟ้องโดยเห็นว่ามติของกยพ.เป็นกระบวนการที่ชอบด้วยกฎหมายแล้วและอุเทนถวายได้ยื่นอุทธรณ์คัดค้านคำพิพากษาศาลปกครองชั้นต้นต่อศาลปกครองสูงสุดนะคะและสุดท้ายเมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายน 2565 ศาลปกครองสูงสุดก็ได้มีคำพิพากษายืนตามคำพิพากษาของศาลปกครองกลางที่พิพากษายกฟ้องซึ่งถือว่า คดีเป็นที่สุดแล้วนะคะอันนี้คือที่มาที่ไป จนถึงปี 65 นะคะขออนุญาตตอบคำถามท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติค่ะในเรื่องของการงบรับนักศึกษาชั้นปีที่ 1 ซึ่งเมื่อกี้ท่านก็ได้ กรุณา ชี้แจงไปแล้วนะคะว่าเป็นเรื่องของ ประเด็นข่าวที่อาจจะ ลง แล้วก่อให้เกิดความสับสนนะคะประเด็นเรื่องของการไม่ให้รับหรือว่างดรับนักศึกษาตามที่ปรากฏเป็นข่าวตามสื่อนั้นนะคะตามข้อเท็จจริงก็คือทางอุเทนถวายยังคงรับนักศึกษาปี 1 เหมือนเดิมนะคะแต่ว่าให้มีการบริหารจัดการการเรียนการสอนเพื่อให้สอดรับกับแผนการย้าย ของอุเทนถวายซึ่งอุเทนถวายได้ทำแผนการย้ายเข้าที่ประชุมแล้วนะคะซึ่งประเด็นดังกล่าวเป็นข้อเสนอจากการประชุมหารือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้แก่ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชภัฏราชมงคลตะวันออกนะคะทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยทางกรมธนารักษ์ทางสำนักงบประมาณและก็สำนักงานอัยการสูงสุดนะคะโดยมีรัฐมนตรีอวเป็นประธานและมีมติร่วมกันในการประชุมนะคะโดยเสนอให้อุเทนถวายย้ายสถานที่ไปยังวิทยาเขตบางพระจังหวัดชลบุรีนะคะหรือว่าสถานที่ที่กรมธนารักษ์จัดหาให้หรือสถานที่ที่ทางอุเทนถวายได้แจ้งว่ามีผู้สนใจที่จะบริจาคให้นะคะมี3 location นะคะก็คือที่บางพระนะคะ แล้วก็ที่ที่กรมธนารักษ์จะจัดหาให้ค่ะแล้วก็ที่ที่ทางอุเทนถวายแจ้งว่ามีผู้ที่สนใจจะบริจาคนะคะ ซึ่งเห็นควรให้ปรับแผนการรับนักศึกษาใหม่โดยเปิดรับนักศึกษาใหม่ในวิทยาเขตอื่นๆแทนซึ่งกรณีดังกล่าวมหาวิทยาลัยจะต้องเสนอสภามหาวิทยาลัยเพื่อพิจารณาให้ความเห็นชอบหรืออนุมัติแผนดังกล่าวต่อไปนะคะซึ่งมทรตะวันออกต้นสังกัดนะคะก็ได้มีการจัดทำแผนการรับนักศึกษาในปี 2567 ในวิทยาเขตอื่นๆและแนวทางการบริหารจัดการการเรียนการสอนนักศึกษาทั้งหมด 1,129 คนจำแนกเป็น ปริญญาตรี 958 คนปริญญาโท 155 คนและปริญญาเอก 16 คนนะคะซึ่งทางมทรตะวันออกจะนำแผนเสนอต่อสภามหาวิทยาลัยในวันที่ 10 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ แต่อย่างไรก็ตามนะคะทางกระทรวงอวก็ได้มีความห่วงใยนะคะจึงได้ให้มีการติดตามแล้วก็กำชับให้ทางมหาวิทยาลัยดำเนินการตามแผนที่กำหนดอย่างเคร่งครัดต่อไปนะคะ ส่วนคำถามที่2นะคะเรื่อง transition plan นะคะหรือการจัดหาสถานที่เรียนให้กับนักศึกษาที่ต้องย้ายค่ะ เรื่องการเตรียมนะคะทางอวเองเนี่ยได้ตระหนักถึงความสำคัญในการแก้ไขปัญหาประเด็นดังกล่าวนะคะเราจึงได้จัดประชุมเมื่อวันที่ 25 ตุลาคม 2566 ที่ผ่านมา เพื่อหารือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะซึ่งประกอบด้วยมทรตะวันออกเจ้าของสังกัดนะคะจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย กรมธนารักษ์สำนักงบประมาณและสำนักงานอัยการสูงสุดค่ะโดยรัฐมนตรีอวเป็นประธานและได้แต่งตั้งคณะทำงานขับเคลื่อนการยุติข้อพิพาทของอุเทนถวายนะคะโดยกระทรวงได้ประสานข้อมูลกับอุเทนถวายและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้แก่กรมธนารักษ์และสำนักงบประมาณเพื่อวางแผนการจัดหาพื้นที่รองรับ สำหรับกรณีดังกล่าว โดยเบื้องต้นนะคะก็มีวิทยาเขตบางพระจังหวัดชลบุรีพื้นที่680 ไร่นะคะซึ่งอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพเดินทางได้สะดวกพื้นที่ใหญ่นะคะ วิทยาเขตที่2คือวิทยาเขตจักรพงศ์ภูวนาถซึ่งตั้งอยู่ถนนวิภาวดีรังสิตนะคะอยู่ในกรุงเทพมหานครเดินทางได้สะดวกค่ะพื้นที่ที่3คือพื้นที่บริจาคที่มีนบุรีนะคะซึ่ง มีผู้จะบริจาคให้กับทางอุเทนถวายนะคะ พื้นที่24ไร่ค่ะเดินทางได้สะดวกแล้วก็4ค่ะพื้นที่ราชพัสดุในจังหวัดสมุทรปราการอันนี้ทางราชพัสดุเสนอมานะคะจำนวน150ไร่ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพเดินทางได้สะดวกค่ะส่วนเรื่องของงบประมาณค่ะทางกระทรวงอวได้ประสานกับทางอุเทนถวายเพื่อจัดทำรายละเอียดในการจัดทำคำของงบประมาณและประสานกับสำนักงบประมาณเพื่อให้ความช่วยเหลือในการสนับสนุนในด้านต่างๆพร้อมทั้งได้ประสานและหารือกับจุฬานะคะในฐานะเป็นคู่พิพาทสำหรับการดำเนินการทั้งในด้านการจัดการศึกษาและช่วยเหลือในกรณีการชำระค่าเสียหาย หรือว่าค่าขนย้ายซึ่งอาจจะเกิดขึ้นซึ่งทางจุฬาพร้อมให้การสนับสนุนและรับที่จะนำเรื่องดังกล่าวหารือกับสภามหาวิทยาลัยเพื่อให้การช่วยเหลือต่อไปค่ะ ขณะเดียวกันทางอวเองก็ได้รับรายงานเบื้องต้นจากทางอุเทนถวายในการดำเนินการดังต่อไปนี้นะคะอันที่1ทางอุเทนและมทรตะวันออกร่วมกัน จัดทำแผนการเคลื่อนย้ายบุคลากรของสำนักงานเขตพื้นที่อุเทนถวายซึ่งมีจำนวน125คน โดยจัดหาพื้นที่การปฏิบัติงานบางส่วนในพื้นที่จักรพงศ์ภูวนาถและเตรียมการเคลื่อนย้ายครุภัณฑ์เพื่อใช้ในการทำงานและกำหนดเริ่มปฏิบัติหน้าที่ที่มทรตะวันออกพื้นที่จักรพงศ์ภูวนาถในวันที่12มีนา67ทั้งนี้ได้ผ่านการพิจารณาของสภามหาวิทยาลัย ในการประชุมครั้งที่1/2517 เมื่อวันที่26มกราคม2567ค่ะอันที่2จัดทำแผนเคลื่อนย้ายพื้นที่เขตพื้นที่อุเทนถวาย โดยจัดทำโครงการก่อสร้างขยายเขตพื้นที่การศึกษาของคณะวิศวกรรมศาสตร์และสถาปัตยกรรมศาสตร์บนที่ดินจำนวน24ไร่2งาน50ตารางวาที่มีนบุรีกรุงเทพเพื่อรองรับการเคลื่อนย้ายนักศึกษาทั้งนี้ได้ผ่านการพิจารณาของสภามหาวิทยาลัยในการประชุม26มกราคม2517และขณะนี้อุเทนถวายได้เสนอของงบประมาณในปี2518จำนวนประมาณ400ล้านบาทต่อสำนักงบประมาณค่ะ แต่อย่างไรก็ตามทางมหาวิทยาลัยก็ได้ดำเนินการตามที่ประชุมหารือแล้วก็ขับเคลื่อนดังกล่าวอย่างจริงจังทางกระทรวงอวก็จะได้ติดตามแล้วก็กำชับให้ทางมหาวิทยาลัยดำเนินการอย่างเคร่งครัดค่ะขอบพระคุณค่ะ